โอ้ยนกนกของหยกของข่ายฮะ มาที่ระเบียงดอกไม้ฉันร้องได้นะสวยด้วยสีขาวสีฟ้าขาวฮะอนี่ของใครอ่ะมาไงเขาต้องเลี้ยงไว้เนี่ยฮะ ใครเลี้ยงไวง้มันจะถูกนกนอกอื่นจิกตายน่ยเลยสิมากินมากินมากินผักสลัดฉันฮะ <c oughs>

เอ๊ะทำไมมันเสียงมันใกล้จงังเฮ้ยทำไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮไปแล้วมั้ไปไหนอ่ะเฮ้ยไปไหนอ่ะสุ๊ก मुदूक मैं